มันไม่มี มันแค่นี้ พอปะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าพอป่ะ
ไม่พอก็80แล้วซื้อไปแล้ว ถ้าไม่เอามือปรมาจารย์มา2คนนี่ทำไม่เสร็จแน่ ไม่ได้ใช้ วันนี้แผนสูงไปรับพี่ป๋อมมาเลย เล็ดเข้าบ้านพอดีเลยโดน
ดึงเสือออกจากถ้ำนะล่อเสือออกจากถ้ำ
เดี๋ยววันสองวันไม่มีเวลาแล้วนะ
มีอีก2วันไม่มีเวลานะครับ ชาแล้วเลยเห็นไหม
มันมีแล้วนะพี่ป๋อมตั๋วไป12 ปันนา 7,000
7,000
7,000แพงกว่าที่ซื้ออีก
นะ
ซื้อแค่6,000กว่า
นะ
ให้มันรู้ซะบ้าง เล็ก ไม่ได้เรื่องเลยนะเนี่ย
เล็กซื้อที่ไหนแพงจังโอ้ทำไมไม่ถามเรา
ต้มเครื่องดูดฝุ่นอยู่ไหนต้ม
เล็กมาซื้อต่อจากเราก็ได้เดี๋ยวเราจองให้
เอาข่าวอะไรมาบอกกู
นึกว่าพี่ป๋อมเหลือสัก 4,000 5,000 บอกเล็กตรงไหนจะได้ถาม
เราอย่าคุยมากนะคลิปนี้ขึ้น YouTube นะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ YouTube เป็นวิธีประกอบจอครับ
ของ LCD นะครับ
จอ LCD เป
LED
ล่าๆนะครับเราจะทำให้กลายเป็นทีวี Full HD สามารถเล่น MKV ได้โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องเล่นเลยครับ เสียบฮาร์ดดิสก์ดูได้เลยครับ
จ่ายไปกับพวกปัดคือ
มีที่ somcom.com นะครับ
ดูได้ที่เว็บไซต์ somcom.com นะครับ
แต่เว็บยังไม่ขึ้นนะครับอนาคต coming soon
ไม่เดี๋ยวก่อนเราวางไว้ตรงไหนดีวะเนี่ย ใช้ได้ฮะ ใช้ได้ นี่อะไรวะเนี่ยทำไมมันมีแต่นี่วะเนี่ยสมโชค <laughs> มีแต่บัตรเครดิตสมโชค สมโชคทำไมนี่เยอะ
เราประกอบให้ดูเห็นๆนะครับเริ่มจาก ไม่มีอะไรเลย ใส่บอร์ด power แล้วใส่บอร์ด scaler ครับแล้วต่อสายชุด high volt แล้วก็ชุด ปุ่มกด control อันนี้เป็นขั้นตอนการเก็บสายนะครับ
อันนี้7ปุ่มเนี่ย
จอนี้เป็นของ Webmaster ซ่อมคอม .com นะครับ ประเดิมเป็นจอแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดู
ว่าจะไหม้หรือเปล่าครับ
ไม่ตอนนี้ใส่ถือว่าไม่นะ ไหนบอกซื้อไส้เป็ดมาไม่เหรอหรือไม่ถึงนะเนี่ย
มีไส้เป็ดก็มี เดี๋ยวไส้เป็ดมาดีกว่า
ไม่ถึงหัวเนี่ย
ไม่ถึง
ตอนนี้มีปัญหา
เอาแล้วไงงานออกแล้วไม่ใช่งานเข้า
อันนี้ไส้เป็ดนะครับ
มุมสวย มุมสวยครับแต่สายไม่ถึงครับต้องมีการเคลื่อนย้ายกันเล็กน้อยถึงปานกลางครับ ไม่เป็นไรครับอันนี้เราทำให้ Webmaster ซ่อมคอม .com ครับ ทำยังไงก็ได้ครับ แต่ถ้าเราทำของเราเองเราจะทำดีกว่านี้ครับ
ฮัลโหล เออ อืม อืม เออเออ อยู่ที่บ้านอยู่นั่งทำจออยู่กับพี่ป๋อมแบบนี้ เออเออ เออจะกินอะไรยัง มีร้านก็จอดไปก่อนนะมันจอดหน้าบ้านก็ได้เดี๋ยวรถเรียกรถ ในกล่องรถจอด มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ มากับเขาเดี๋ยวเขาก็ไปส่งพี่ป๋อมอยู่ดี
ปอมจะดังไหมถ้าดังผมจะเอาหน้าพี่ปอมขึ้นด้วย
ไม่อยากดัง
ไม่อยากดังนะ
เดี๋ยวค่อยไปดังในคลิปโป๊ดิ
แล้วเว็บมาสเตอร์จะดังบน YouTube เปล่า
ไม่เอาครับ เราไม่ชอบ
จะเปิดเผยตัวตนนะ
ออกตัว จะไปทน ตุ๊บมึงเอาหน้ามึงขึ้นมานี่เดี๋ยวกูจะถ่ายขึ้นเว็บอยู่ ว่ามึงเป็นคนประกอบ มีอะไรก็อาจารย์สมเกียรติเลย เดี๋ยวกูจะใช้นามมึงเป็นนามแฝงตุ๊บหน้าทั้งหมดจะเป็นหน้ามึงหมด มึงจะเป็น เอ๊ะอันนี้หมดโอเคป่ะ
ไอสไตล์
นี่อัดอยู่ป่ะเนี่ยเล็ก
นี่ก็อยู่ในขั้นตอนเก็บสายนะครับ
อันนี้วางสองจอได้เหรอ เอาลำโพงนั่นออกไปดีป่ะ วางนี้สองจอ เอานี้ออกเลยนะ วางสองจอ32 นิ้วตัวนึง เดี๋ยวบอก
การ์ดหมดตัวเอง
มี
นี่มันใช้ memory stick เนี่ย
มีการ์ดก็มี เอาการ์ดใหม่ปะ
หมดแล้วนะ อีก9วิ8วิ
มี4 กิกมั้ง